ครับสวัสดีครับ ก็คลิปนี้เป็นคลิปต่อเนื่องนะครับ สั้นๆนะ คลิปที่แล้วนะครับเป็นการแนะนำเรื่องของวิธีแก้ปัญหาเหนี่ยวแล้วมันออกซ้ายขวาในลักษณะของแกน x แกน y ทีนี้ถ้าเป็นยางสั้นนะครับยางสั้นเนี่ย เราสามารถขยับขึ้นลงได้แล้วก็เลื่อนแกน x แกน y ได้นะครับยางสั้น แต่ทีนี้ว่าในกรณีที่เป็นยางยาวเราจะแก้ปัญหาเรื่องของแกน x แกน y ได้ยังไงนะครับทีนี้มาพูดถึงยางยาวนะครับ ปกติยางยาวไม่ว่าจะเป็นท่าหลังหูหรือ half butterfly หรือ full butterfly นะครับ กรณีที่ กินสูงต่ำเราก็ใช้วิธี ยกมือหลังนะครับ ยกมือหลังมือหน้าให้เล็งไว้ที่เดิม ใช้ยางเส้นบนนะครับ ใช้แนวของยางเส้นบนแตะที่แก้มเบาๆนะครับ ถ้าลูกกระสุนมัน สมมติว่าถ้าลูกกระสุนมันเชิดขึ้นสูง เราก็ขยับมือหลังขึ้น ถ้าขยับมือหลังขึ้นกระสุนมันจะลงต่ำ ถ้าขยับมือหลังลงกระสุนมันจะเชิดขึ้นสูง ดังนั้นให้ใช้เส้นยางเส้นบนนะครับ แตะที่แก้ม แตะเบาๆเป็นตัว กำหนดตำแหน่งเหมือนตำแหน่งวางรังกระสุนนั่นเองนะครับ ทีนี้ ในกรณีที่ขึ้นสูงลงต่ำเนี่ยมันสามารถ ปรับได้ในแกน y ได้ แต่ทีนี้แกน x มันปรับไม่ได้ เพราะว่า มันถูกดึงไว้ที่เลยหูไปนะครับ ทีนี้มันมีวิธีแก้นะครับ กรณีที่เป็น ท่าหลังหูนะครับ ในนี้อย่างนี้นะครับ แกน x นะครับเราต้องใช้วิธีโยกหน้ากับกดหน้านะครับ โยกหน้ากับกดหน้า นะครับ ทีนี้ถ้าก้มหน้าสมมุติว่า ถ้าสมมุติว่าเราก้มหน้านะครับสมมุติว่า เราก้มหน้านะครับ เห็นไหมครับ ไอ้ง่ามเนี้ยมันจะมาตามเรานะครับ ถ้าเราก้มหน้าเนี่ยง่ามมันตามเรา ดังนั้นก็ให้ขยับง่ามมาอย่างนี้นะครับ ขยับง่ามออกมา ถ้าสมมุติเราเงยหน้า พอเงยหน้าปุ๊บไอ้มือหน้ามันจะตามไปด้วย เราก็โยกไปนะครับ โยกไปอย่างนี้นะครับ นะใช้วิธี ก้มหน้าแล้วก็เงยหน้าถ้าเป็นยางยาวแล้วก็ขยับมือหน้าด้วย แก้ที่มือหน้าด้วยนะครับ ในกรณีที่เป็นยางยาว แต่ว่ามันจะโดนไม่โดนหรือมันจะแม่นไม่แม่นมันอยู่ที่ฝึกให้ชำนาญนะครับ เพราะว่าปกติมือการยิงนะถ้ายางยาวเนี่ยมือเราจะลอยสองข้าง ดังนั้นมือหน้ากับมือหลังก้มหน้าเงยหน้ามันมีความสัมพันธ์กัน ดังนั้นเราต้องฝึกให้คุ้นชินนะครับ มันถึงจะมีโอกาสโดนเป้า นะครับ โอเค ให้เพื่อนๆลองไปฝึกดูนะครับเอาไว้แค่นี้นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ